อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพเพื่อเพิ่มศักยภาพในการชำระหนี้ของกองทุนพัฒนาสหกรณ์ ที่จังหวัดมหาสารคาม นายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ เปิดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการชำระหนี้ผ่านระบบกองทุนพัฒนาสหกรณ์ โดยรับฟังการบรรยายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อ แนวทางในการแก้ไขปัญหาค้างชำระหนี้ และการส่งเสริมอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตร จากนั้นได้เยี่ยมโรงเรือนเลี้ยงเป็ดของสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ และร้านสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตมหาสารคามจำกัด เยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าเกษตรแปรรูปของสหกรณ์ในจังหวัดมหาสารคาม เยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร และก็กลุ่มอาชีพสังกัดสหกรณ์ในจังหวัดมหาสารคาม บูธโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ บูธโครงการชำระดีมีคืน และก็บูธการแปรไข่เค็มสมุนไพร และก็ไข่เยี่ยวม้า จากนั้นได้เยี่ยมชมขั้นตอนในการปฏิบัติงานจุดรับรวบรวมคัดไข่ของสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วม ในเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพสมาชิกสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตมหาสารคาม ทั้งนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์มีภารกิจหลักในการแนะนำและก็ส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง จึงได้จัดนโยบายสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 มาจนฮอดปัจจุบัน เพื่อเร่งแก้ปัญหาหนี้สินสมาชิก เดินหน้าลดหนี้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอยู่ดีมีกิน มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยระบบสหกรณ์